เกม Free Fire เนี่ยเป็นเกมเอาตัวรอดที่ยากที่สุดแล้วล่ะ เดี๋ยวก็มี skin ตัวละคร skin ปืน แล้วก็สัตว์เลี้ยง แต่สัตว์เลี้ยงที่พี่คิดว่าน่าจะปรับที่สุดก็คือตัวนี้ เฮ้ย หรือตัวนี้ เฮ้ย ตัวนี้ เฮ้ย ถูกแล้ว จะมีคู่หูตัวไหนบ้างที่ควรได้รับการปรับปรุง ไปดูกันเลย สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่อง Mouth Min ค่ะ นอกจากวันนี้เราจะไปบอกถึง ห้า คู่หูที่ควรปรับปรุงแล้ว เราจะยังไปรีวิวคู่หูใหม่อย่างทิกด้วย ซึ่งก่อนที่จะเข้าเนื้อหากันเนี่ย ไปดูกับ Top Up นะคะ เพียงเติมให้ครบ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเนี่ย รับไปเลยค่ะ ชุดบอลใหม่นะคะ ยกเซตไปเลย กิจกรรมเนี่ยสิ้นสุดถึงวันที่ สิบห้า กันยายนเท่านั้น
Okay.
ชุดใหม่ใน Diamond Royale นะคะ ครั้งนี้มาในธีมของคนป่าผู้หญิงเนาะ ไม่มั่นใจว่าเป็นชนเผ่าอะไร แต่มีคนบอกว่าอันนี้คือกล้ามฟ้า เฮ้ย ใช้ได้อยู่หรือเปล่า มีทั้งหมด ห้า ชิ้นส่วนนะคะ เดี๋ยวไปสุ่มกันค่ะ คือชุดก็ไม่ได้สวยอะไรมาก ทำไมออกยากจัง การกลับมาอีกครั้งของ skin ปืน Free Fire World Series ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ skin ปืนเวกเตอร์แล้วก็ซองแม็กนะคะ เวกเตอร์เนี่ยบวกระยะถึงสอง magazine บวกหนึ่ง ของซองแม็กเนี่ยบวกระยะหนึ่ง magazine หนึ่งนะคะ ถ้าคนไหนดวงเกลือเนี่ยสามารถเก็บสะสมโทเค็นมาแลกรับปืนได้ ตอนนี้เราก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าคู่หูในเกม Free Fire เนี่ยมีประโยชน์ต่อการเล่นจริงๆ ทีมไหนที่ไม่ได้เอานกไปอะถึงกับร้องกรี๊ด แต่เชื่อไหมว่ามันจะมีคู่หูบางตัวค่ะที่ควรจะได้รับการปรับปรุง แต่ไม่นับมิวน้อยกับหมาตัวนี้นะคะ เพราะว่าไม่มี skill แต่แรก คู่หูตัวแรกที่ควรได้รับการปรับปรุงนะคะ นั่นก็คือแพนด้ากับ skill เมื่อสังหารศัตรูแล้วเนี่ยจะฟื้นเลือดทั้งหมด สิบ หน่วย ข้อจำกัดของน้องแพนด้านะคะ ต่อให้เรายิงศัตรู down แล้วเนี่ยเลือดก็ยังไม่เพิ่มนะ ต้องทำการซ้ำให้ตายก่อนนะ เลือดถึงจะเพิ่ม สิบ หน่วยเนี่ย คือตอนแรกมันก็ยังเพิ่มไม่เยอะเนาะ เป็นสีสันว่ามีสัตว์เลี้ยงเข้ามาเฉยๆ แต่ข้อดีก็คือแพนด้านะคะ สามารถยิงต่อเนื่องกันได้เลย โดยที่ไม่ต้องมี cooldown นะคะ นี่เมื่อกี้สังเกตไหมคะว่าเมื่อกี้มันประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ สังหารสองคนได้ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะแตกต่างจากของโจตาเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าพี่ว่าถ้าเพิ่มทั้งทีอ่ะก็เพิ่มแบบสัก ยี่สิบห้า ไปเลยไหม หลังจากที่ปั๊มยา เจ็ดสิบห้า หน่วยจะได้เป็นเพิ่ม หนึ่งร้อย หน่วยไปเลยนะคะ สัตว์เลี้ยงตัวที่สองนะคะ ที่ควรได้รับการปรับปรุงนั่นก็คือน้องหมาชิบะค่ะ ความน่ารักน้องเนี่ยทะลุเกินร้อยค่ะ แต่ความสามารถนั้นน้อยนิดมากๆกับการหาเห็ดนะคะ รอบๆ ทุกๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิก็ประมาณ สอง นาทีกันเลยทีเดียว คือถ้าหากเราใช้ตัวละคร K หรือ เอ หนึ่งสองสี่ ที่มันต้องใช้เห็ดในการแปลงหลอดนะเนาะ ก็โอเคไป แต่มันจะดีแค่ไหนคะ ถ้าหากน้องหมาชิบะเนี่ยสามารถหารถให้เราได้ เออ พี่ว่าจริงๆอ่ะบางทีรถจำเป็นกว่าเห็ดนะคะ บางทีอยากจะจุกอยากจะเข้าวงหรืออยากจะไปฟาร์มเนี่ย แล้วดูตอนนี้เห็ดของน้องเพิ่งขึ้นนะคะ แต่สัญลักษณ์นี้ก็อยู่ได้ไม่นานเนาะ ต้องรีบไปกินก่อนมันจะหายนั่นเองค่ะ ตอนนี้พี่มากินเห็ดหายไปแล้วนะ ซึ่งกว่าสัญลักษณ์มันจะขึ้นทีนะคะ ก็ประมาณสองนาที คือมันช้าไปค่ะ เราไปเจอเห็ดของเราเองนะ น้องหมาไม่ทันหาเลยค่ะ หรือตอนที่ skill น้องหมาทำงานแล้วนะคะ ก็กลายเป็นว่าหลอดเห็ดของเราเนี่ยเต็มแล้วค่ะ ไม่สามารถยัดไปได้มากกว่านี้แล้ว เนี่ย แล้วยังจะมีขึ้นอีกให้เจ็บใจเนาะ หรือจะเปลี่ยนจากการหาเห็ดนะคะ เป็นหาศัตรูที่อยู่รอบๆ ดีกว่าไหม เออ อย่างน้อยขึ้นมาจุดสองจุดก็ยังดีนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปพึ่งกับความสามารถของโดรนส่วนตัวอะไรเงี้ย ใช้ความสามารถของน้องชิบะไปเลย แล้วดูแต่ละครั้งที่สัญลักษณ์เห็ดขึ้นนะคะ เราก็ไม่ได้ว่างไปกินค่ะ ดีดมาถึงขนาดนี้ หรือในบางครั้งนะคะ เราวิ่งไปหาเห็ดอย่างเต็มที่เลย แล้วกลายเป็น เจอเห็ดเลเวลหนึ่งอะ คือฉันวิ่งมาตั้งไกลได้กิน เห็ดเลเวลหนึ่งหรอ คือจะดีมากเลยนะคะ ถ้าหากบอกในแผนที่ได้ว่าเป็นเห็ดเลเวลไหนพี่คิดว่าความสามารถของน้องเนี่ยควรจะเพิ่มการหารถหรือหาศัตรูใกล้ๆนะคะ รวมถึงบอกว่าเห็ดที่เจอเนี่ยเป็นเลเวลอะไร คู่หูตัวที่สามนะคะ นั่นก็คือจิ้งจอก อันนี้คือหนักกว่าหมีแพนด้าอีกนะคะ กับการที่เมื่อใช้ยาแล้วเนี่ยเราจะได้รับเลือดเพิ่มอีกสิบหน่วย โอ้เหมือนเยอะอะคือถ้าลองเทียบแล้วเนี่ยการใช้ยาแล้วเพิ่ม อี พี ของนาคน้อยยังดูมีประโยชน์มากกว่าเยอะเลยนะคะซึ่งน้อยคนมากๆค่ะที่จะเอาหมาจิ้งจอกมาใช้งาน อ่ะดูตอนนี้พี่มินมีเลือดหนึ่งร้อยสิบห้านะคะ บวกยาไปอีกเจ็ดสิบห้า บวกความสามารถของน้องอีกสิบหน่วยก็เท่ากับสองร้อยหน่วยพอดี แต่ว่าจะดีมากกว่านี้ไหม ถ้าหากมันเพิ่มได้มากกว่าสิบหน่วยนะคะ อย่างเช่นปั๊มยาแล้วเพิ่มถึงห้าสิบหน่วยนะ ปั๊มยาสองกล่องเนี่ยเลือดเต็มครบสองร้อยหน่วยพอดี คู่หูตัวที่สี่ที่พี่คิดว่าควรได้รับการปรับปรุงนะคะ นั่นก็คือมูนี่กับการลดความเสียหายที่ได้รับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระหว่างที่เรากำลังใช้อุปกรณ์อยู่ อย่างเช่น ซ่อมเกาะเอย อัพเกาะเอย พันยาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันมีเวลานับถอยหลังก็จะมีสัญลักษณ์มูนี่ขึ้นมานะคะ ซึ่งใน สี่ วี สี่ เนี่ยมันปรับบั๊กแล้วค่ะ ตอนนี้กลับมาใช้ได้แล้วนะคะ แต่พอไปถึงสถานการณ์จริงนะ เฮ้ย เดี๋ยว อืม เคลียร์ของก่อน ชุบเพื่อนชุบ เอ้ย เดี๋ยว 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 สัญลักษณ์ชุบเพื่อนก็ขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราปั๊มยาซ้อนเนี่ย พอชุบเพื่อนเสร็จปุ๊บสัญลักษณ์หายเลย ทั้งทั้งที่มันควรจะใช้งานได้ต่อนะคะ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์นี้จะขึ้นก็ต่อเมื่อเราชุบเพื่อนหรือปั๊มยาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แต่ข้อเสียก็คือมันจะไม่มีผลกับเพื่อนร่วมทีมนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต่อให้มันลดความเสียหายแล้วเนี่ย แต่ยังไงยิงโดนก็ยังเจ็บอยู่ดีเนาะเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยคิดว่ามันควรจะลด damage ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ได้ไวขึ้นนะคะ รวมถึงมีผลกับเพื่อนร่วมทีม ก็จะทำให้คู่หูตัวนี้น่าใช้มากขึ้น และคู่หูตัวสุดท้ายที่ควรได้รับการปรับปรุงนะคะ นั่นก็คือทิกค่ะ เฮ้ยพี่มินมันเพิ่งเข้าเกมไม่ใช่หรอทำไมต้องปรับปรุงแล้วอ่ะคืออยากจะบอกว่าความสามารถแทบจะไม่มีอะไรเลยน้องๆเอ้ยอย่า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 เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟันฉันใจเย็นก่อนฟังก่อนเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามันมีเงื่อนไขในการใช้อย่างไรนะคะกับความสามารถของน้องเสือทิกนั่นเอง อย่างแรกเลยนะคะน้องสามารถกดท่าทางได้ปรบมือค่ะเหมือนพี่เสือในคอนเฟกเลยค่ะ ท่าที่สองนะคะโอ้โหท่าซามูไรฟันดาบเนี่ยเท่กว่าท่าเรียกปืนของ เอ็กซ์ เอ็ม แปด เสียอีกส่วนความสามารถของน้องนะคะก็คือลดระยะเวลาเอฟเฟกต์ skill mark เป้าหมายของศัตรูตั้งแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเลเวลสามค่ะหรือเลเวลสูงสุด ง่ายๆก็คือทำให้ skill เวลา mark ของศัตรูสั้นลงค่ะ จบแล้ว
เฮ้ย พี่อธิบายมากกว่านี้หน่อยดิ
อ่ะก็ได้ค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวพี่มินขออัพเวลก่อนแล้วน้องกินอะไรเนี่ย โอเคค่ะพี่มินขออัพถึงเลเวลห้าเหมือนเดิมเนาะความสามารถ skill ของเลเวลสองก็ปลดล็อกแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบกับ skill mark กันเลยดีกว่า
Okay.
ตัวละคร mark ตัวแรกนะคะได้แก่เจ้าแม่แฮกเกอร์โมโคของเรานั่นเองค่ะเมื่อเราทำการยิงศัตรูแล้วเนี่ยก็จะติดเครื่องหมาย mark สีฟ้าไว้นะคะถ้าหากเลเวลหกเนี่ย skill จะอยู่ค้างถึงห้าวินาทีพอเรายิงคนที่มีเสือเนี่ยอย่างน้อยมันต้องลดลงไปประมาณ สองจุดห้า วินะอ่าอันนี้คือลดไปจริงๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งคนที่มีเสือกันนะคะมันจะมีสัญลักษณ์รูปน้องเสือเป็นนินจาอยู่อย่างนี้นะคะเมื่อโดนศัตรูอีกฝั่งนึงยิงเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์คาตานะฟันอยู่ตรงกลางค่ะให้รู้ว่า skill น้องเสือทำงานแล้วเพราะฉะนั้นโมโคมีผลกับน้องทิกนะคะ และตัวละครที่มี skill mark ตัวที่สองนะคะนั่นก็คือครูค่ะเป็น skill แบบกดใช้ไม่ใช่ครูที่อยู่ในโรงเรียนนะคะซึ่งพอเรากดสแกนหาแล้วเนี่ยมันจะค้นหาพื้นที่รอบๆถึงเจ็ดสิบห้าเมตรนะคะง่ายๆก็คือครอบคลุม สี่ วี สี่ ได้เนาะซึ่งมันจะกินระยะเวลาทั้งหมด เจ็ดจุดห้า วินาทีนะถ้าเอาไปคู่กับเสืออาจจะทำให้ skill เนี่ยเหลือแค่ สามจุดสองห้า วินาทีเท่านั้นแต่ skill อ่ะมันจะเห็นเฉพาะ minimap นะคะไม่ได้ติดตัวเพราะฉะนั้นพี่มินจะลองสแกนคนที่มีเสือค่ะอือหือรัศมีออกมาอย่างกระตดเลยนะเนี่ยส่วนมุมมองคนที่มีเสือนะคะจะเห็นเขากด skill แล้วแต่มันจะไม่ขึ้นโชว์ใน minimap แล้วนะคะแต่กลายเป็นว่าน้องทิกเนี่ยไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นค่ะใช้กับครูไม่ได้นะ ตัวละครที่สามเป็นตัวละครชายชื่อว่าชิโร่เนาะคิดว่าทุกคนน่าจะมีกันกับความสามารถเมื่อศัตรูยิงเรามาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้น mark ตำแหน่งนั้นนะคะเป็นสีม่วงซึ่งเลเวลหกเนี่ยจะอยู่ค้างถึงหกวินาทีติด mark ทั้งตัวศัตรูแล้วก็บน minimap นะคะขึ้นจุดแดง พี่จะให้คนที่มีเสือนะคะลองยิงดูและมันจะนับตั้งแต่วินาทีแรกที่กระสุนเม็ดแรกยิงนะคะ มาดูมุมมองที่ชิโร่ถูกเสือยิงกันบ้างนะคะดูซิว่าจะลดลงไหม โอเคค่ะ สัญลักษณ์หายแล้วค่ะ มีผลกับชิโร่นะคะ แต่ถ้าหากยิงต่อๆไปเนี่ย skill ยังไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าชิโร่ก็มี cooldown เหมือนกัน พอ cooldown หายแล้วนะคะ ก็สามารถกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคู่หูทิกเนี่ยมีผลกับชิโร่ค่ะ มาดูกับคู่หูตัวแรกและตัวเดียวนะคะ ที่มี skill mark นั่นก็คือเดกินะเมื่อพันยาแล้วเนี่ยจะโชว์ตำแหน่งของศัตรูนะคะ เพื่อนร่วมทีมก็จะเห็นสัญลักษณ์นี้ด้วย ซึ่งมันจะเป็นสีส้มนะคะ หากหยุดพันกลางทางเนี่ยมันก็จะนับเหมือนกันนะ ข้อดีก็คือพอศัตรูยังพันยาไม่เสร็จนะคะ mark เนี้ยมันก็จะติดตัวศัตรูไปแล้ว ซึ่งเลเวลตันนะคะ จะติดตัวประมาณ ห้า วินาที ถ้าหากมี skill ทิกก็เหลือแค่ สองจุดห้า วิเนาะเหมือนกับครึ่งครึ่งกลายเป็นว่า skill ของน้องเนี่ยลดลงจริงๆค่ะ ลองให้หยุดพันยาสิ skill ของน้องทิกก็ยังมีผลอยู่นะคะ ส่วนมุมของคนที่มีเสือเนี่ยปกติมันต้องมีตาเดกิขึ้นมาเนาะ แต่กลายเป็นว่าสัญลักษณ์ของรูปตาเดกินะคะ มันขึ้นว่ามีคาตานะฟัน เพราะฉะนั้นทิกมีผลกับเดกิค่ะ แต่ประเด็นก็คือทิกจะมีผลกับเพื่อนร่วมทีมเราไหม ฝั่งซ้ายคือไม่มีทิกนะคะ ฝั่งขวาก็คือมีน้องทิก อันนี้คือระยะเวลาของ mark สั้นลงอย่างชัดเจนค่ะแต่พอยิงฝั่งที่เป็นไก่นะคะ กลายเป็นว่า ไม่มีผลกับเพื่อนร่วมทีมค่ะ แล้วลองให้ตัวไก่นะคะ ยิงพี่มินดู สังเกตว่าระยะเวลาของชิโร่ก็ไม่ได้ลดน้อยลงนะคะ เพื่อนมีเสือแท้ๆ แล้วเดกิลองมองเพื่อนที่มีเสือดูนะคะ ฝั่งเสือเนี่ยเดกิหายไปไวมากค่ะ แต่ในขณะที่ฝั่งตัวไก่เนี่ย skill เดกิก็ยังเท่าเดิมนะคะมุมมองของคนที่มีเสือเนี่ยแน่นอนมันจะมีรูปคาตานะฟันรูปเดกิอยู่นะ แต่เพื่อนของเขาเนี่ยไม่มีคาตานะฟันค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือความสามารถของน้องเสือเนี่ยมีผลกับตัวเองไม่ได้ช่วยเพื่อนสักอย่างนะคะ ข้อจำกัดของน้องเนี่ยมีเยอะมากๆนะคะ มันใช้ไม่ได้ผลกับตัวละครครูค่ะ ยังไงก็มองเห็น และมีโอกาสที่ได้ใช้คือน้อยมากๆ ตั้งแต่ที่พี่มินเล่นมานะคะ สัญลักษณ์แทบจะไม่ขึ้นเลย เนื่องจากศัตรูส่วนมากเนี่ยจะใช้แค่โมโคนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนด้วยซ้ำที่มีโมโค กลายเป็นเราแทบไม่ได้ใช้ความสามารถของน้องเลย และ skill ของน้องเนี่ยไม่ได้ทำให้ mark ของเรานานขึ้นนะคะ ยังใช้เวลาเท่าเดิม และถ้าหากเจอศัตรูที่ระยะใกล้มากๆนะคะ การทำให้ mark หายไปเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรค่ะ เขาก็เข้ามาชาร์จเราได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นแล้วน้องมีประโยชน์อะไรใช่ไหม นั่นก็คือสร้างสีสันในเกมค่ะ เพราะว่าน้องน่ารัก เผื่อคนไหนเบื่อตัวอื่นแล้วเนี่ยก็มาใช้ตัวนี้นะคะ สลับ skill เอา คือเราเอามาใช้แค่ตัวค่ะ แต่เราไม่ได้ใช้ความสามารถของน้อง ถ้าจะให้ดีขึ้นเนี่ยก็ควรจะใช้กับเพื่อนร่วมทีมของเราได้นะคะ หรือควรลดระยะเวลาของศัตรูนะคะ แล้วเอามาเพิ่มให้กับเราแทน อันนี้ก็น่าสนใจนะ หรือถ้าจะให้ดีกว่านั้นเนี่ยก็คือไม่ต้องลดระยะเวลาของศัตรูค่ะ ไม่ต้องให้เห็น mark เลยจะดีกว่าความสามารถของน้องเนี่ยก็จะดูแบบเทพขึ้นเยอะเลย สรุปแล้วนะคะที่เล่นมาทั้งหมด สี่ห้า ตาเนี่ยพี่มินแทบไม่เห็นความสามารถของน้องเลยค่ะแต่ด้วยความที่น้องทิกนะคะ เป็นคู่หูที่เติมเพชรแล้วได้เลย ความสามารถระดับนี้ก็คงจะคุ้มแล้วล่ะสำหรับคู่หูทิกค่ะ และแล้วก็มาถึงการประกาศรางวัลแจกเพชรฉลอง เจ็ดแสน ซับค่ะ อย่างแรกพี่มินต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ให้ความสนใจแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันเยอะมากๆ ซึ่งวันนี้ก็ สิบสี่ กันยาวันเกิดพี่มินแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพี่มินก็จะเริ่มทำการสุ่มผู้โชคดีเลยแล้วกันอ่าอย่างแรกนะคะ ต้องไปเม้นที่คลิปล่าสุดเท่านั้นนะคะ อย่าลืม คอมเมนต์มีทั้งหมด สามพันสอง คอมเมนต์นะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีคนที่ไม่ได้เนาะ ไม่ต้องเสียใจค่ะ และผู้โชคดีคนแรกก็คือน้องการ์ตูนนั่นเองค่ะ แชร์คลิปพี่ลงใน Facebook เป็นที่เรียบร้อยนะคะ คนที่สองได้แก่น้องแก้มค่ะ ครั้งนี้เราได้น้องผู้หญิงมานะคะ และน้องก็แชร์คลิปพี่เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ได้รับคนละ ห้าร้อย เพชรนะคะ คนที่สามบอกว่าอยากให้พี่มินทำความสามารถของทิกหน่อยว่าจะโกงไหม ก็ดูตามในคลิปเลยนะคะอ่าคนที่สามจริงๆก็คือน้องการ์ดนะคะ แชร์คลิปพี่เรียบร้อยแล้วน้องก็ติดตามพี่มานานพอสมควรแล้วนะ ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ และคนที่สี่น้องโชคค่ะ โอ้โห ชื่อน้องคือโชคดีจริงๆค่ะ แชร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อือหือ มีแชร์คลิปมากกว่านี้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้รับไปเลยค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามพี่มานานเนาะ และคนสุดท้ายค่ะ น้องบอกว่าทำมาหลายรอบแล้วไม่เคยได้เลยรอบนี้ขอให้ได้เถอะ และครั้งนี้น้องแพรวาของเราก็ทำสำเร็จแล้วนะคะ ได้รับเพชรจากช่องพี่มินจริงๆสักที เอาล่ะ ครั้งนี้เราได้ผู้โชคดีมาครบห้าคนแล้วนะคะ ก็ยินดีด้วย เดี๋ยวพี่มินจะเริ่มแจกเลยเนาะ คนละห้าร้อยเพชรนะคะ มีคนบอกว่าพี่มินแจกจริงหรือเปล่า แจกจริงนะคะ ไม่เคยโม้สักครั้งเลยด้วย ต้องขอขอบคุณมากๆเลยระหว่างนี้นะคะ ก็ชวนเพื่อนๆมากดติดตามพี่มินด้วยแล้วกัน บางคนเนี่ยเช็คดูดีๆนะว่าได้แชร์คลิปพี่เป็นสาธารณะแล้วหรือเปล่านะ พี่มินเข้าไปอ่ะไม่เจอคลิปน้องนะคะ ส่วนชื่อของบางคนเนี่ยอ่านยากมากหรือว่าชื่อสั้นไปเนี่ยมันหาใน Facebook ยากมากๆนะคะ คนไหนที่ชื่อไม่ชัดเจนเนี่ยแนะนำว่าทิ้งลิงก์ Facebook ไว้เลยดีกว่าค่ะ อันนั้นจะทำให้พี่มินเนี่ยหาเจอน้องแน่ๆค่ะ กิจกรรมจะสิ้นสุดไม่เกินวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะคะ เหมือนเดิมง่ายๆเลยค่ะ กดติดตามช่อง Mouth Min นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วเลือกเป็นทั้งหมด ฟังอีกครั้งนะคะ บางคนเนี่ยดูมานานแล้วยังไม่ได้กดติดตามใช่ไหมล่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ อย่างที่สองนะคะ ให้กดไลค์คลิปนี้นะคะ คู่หูที่ควรปรับปรุง อย่างที่สามคือแชร์คลิปนี้ลง Facebook ตั้งเป็นสาธารณะ สาธารณะคือต้องเป็นรูปลูกโลกเท่านั้นนะคะ คนไหนทำไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวพี่มินสอนนะคะ ให้กดเปลี่ยนรูปไอคอนที่เป็นรูปเพื่อนเนี่ยจากนั้นให้กดเป็นสาธารณะที่เป็นรูปลูกโลกค่ะ ทีนี้พี่มินก็จะเห็นโพสต์ของทุกคนแล้วทำเสร็จแล้วเนี่ยมาเม้นบอกชื่อเล่นในชีวิตจริง เลข ยู ไอ ดี ชื่อ Facebook ของตัวเองนะคะ คนไหนชื่อเฟซซ้ำๆเนี่ยสั้นๆ หายากวางลิงก์ไว้ได้เลย เม้นให้อยู่ในคอมเมนต์เดียวกันนะคะ คนละหนึ่งเม้นพอ คนไหนเม้นเกินเดี๋ยวพี่มินไปตามรบแล้วก็อย่าไปเม้นตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะคะ เดี๋ยวโปรแกรมมันอาจจะหาไม่เจอ พี่มินจะแจกคลิปละ ห้า รางวัลจนครบ สิบห้า รางวัลนะคะ ทวนกติกาอีกครั้งหนึ่งกดติดตามช่องเมาส์มินกดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกเป็นทั้งหมด ข้อที่สองคือกดไลค์คลิปนี้ ข้อที่สามคือแชร์คลิปนี้ลงใน Facebook ตั้งเป็นสาธารณะ ทำเสร็จแล้วมาเม้นบอกชื่อเล่นเลข ยู ไอ ดี ชื่อ Facebook นะคะพี่มินก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆผู้โชคดีทั้ง ห้า คนนะคะ น้องๆคนอื่นเนี่ยไม่ต้องเสียใจ เหลืออีก สิบ รางวัลนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mouth Min กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่